สวัสดีนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหรือว่าห้องน้ำที่ผมวาดไว้นะว่า ผมเนี่ยจะสร้างห้องน้ำอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับ ผมจะเริ่มทำห้องน้ำนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้สร้างบ้านไปก็ยังไม่ได้ทำห้องน้ำนะ เพราะว่า บ้านผมเนี่ยมันจะอยู่กลางตัวพื้นที่นะ ผมก็เลยไม่อยากให้มีห้องน้ำเนี่ยอยู่กลางพื้นที่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่ผมจะทำรวมถึง ของที่ผมต้องซื้อก่อนเบื้องต้นเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะ เผื่อเป็นไอเดียแล้วก็แนวทางนะครับ นี้ผมก็จะ มาบอกเล่านะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยเกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็ผมวาดแบบไว้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าสิ่งที่ผมคิดและจะทำเนี่ย มีอะไรแล้วก็ ของที่ผมจะไปสั่งซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการบอกเล่านะครับ เริ่มต้นเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ห้องน้ำที่ผมจะทำเนี่ยขนาดก็ยังไม่ได้คิดนะว่าเท่าไหร่ แต่ว่า น่าจะประมาณอย่างน้อยอ่ะต้องกว้างสัก ประมาณสองเมตรนะ ส่วนความยาวเนี่ยต้องไปดูพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพื้นที่ของผมเนี่ยมันจะสามารถสร้างความยาวได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ผมจะมาเล่าสิ่งที่ผม จะทำนะครับสักนิดนึงก็คือว่าตัวห้องน้ำนะครับ มันก็ต้องมีชักโครกใช่ไหมมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าเนาะ มีตัว ฝักบัวนะครับหลักๆเลยที่ต้องมีสามอย่างนะครับ ส่วนเรื่องรูปแบบเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ รูปแบบหลักๆหรือว่า โครงสร้างหลักๆของห้องน้ำก็คือชักโครกก็ต้องมีตัวต่อ ที่เป็น ตัวท่อ ท่อสำหรับของเสียนะครับ ที่เราขับถ่ายนะครับ ออกมาที่ บ่อซึมนะครับ ผมจะทำเป็นบ่อซึมนะครับ ก็จะใช้บ่อวงเนี่ยสามวงนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าเราดูตามทั่วๆไปนะ หลักการที่ถูกต้องคือมันต้องมีบ่อเกอะนะ อันนี้เขาเรียกเป็นบ่อเกอะนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อซึมใช่ไหม คือบ่อเกอะเนี่ยจะเป็นที่เอาไว้เก็บสำหรับพวกกากนะครับ ที่เป็น ที่เราขับถ่ายออกมานะครับ จะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เวลาน้ำมันมันเต็มขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่นี่ แล้วก็มาซึมที่บ่อนี้นะครับ แต่ด้วยที่ ผมเนี่ยจะทำเนี่ย มันเป็นห้องน้ำที่ผมเนี่ยน่าจะใช้เพียง ส่วนใหญ่คนเดียวนะครับ หลักๆเลยคนเดียวผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่ทำบ่อซึมนะครับ ผมจะไม่ทำบ่อนี้ แต่ผมเนี่ยจะให้บ่อเกอะบ่อซึมเนี่ยอยู่บ่อนี้นะครับ บ่อเดียวเลย ผมจะขุดแค่บ่อเดียว ถามว่าทำไมไม่ทำบ่อนี้ ผมบอกเลยว่าผมขุดไม่ไหวนะ ผมคิดว่าผม ผมขุดไม่ไหวแล้วว่ามันน่าจะเกิน ความจำเป็นด้วย เพราะว่าเราใช้แค่คนเดียวนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเพียงพอนะครับ ผมจะขุดบ่อลงไปสามบ่อนะครับ แล้วก็ เนี่ยใช้แค่นี้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่เอานะ จะไม่มีการต่อท่ออะไรออกไปนะครับ ผมจะต่อท่อจากที่เนี่ยมานะครับ แล้วก็มาเข้าที่บ่อประมาณตรงกลางๆนะครับ ประมาณสักบ่อที่สองนะครับ ที่เราขุดลงไป อ่าก็จะใช้ท่อตรงนี้ท่อสี่นิ้วนะครับ เป็นท่อขนาดสี่นิ้วท่อประปา เป็นท่อ อ่าท่อ พี วี ซี นะครับ พูดผิดนะ ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้ว แล้วก็ต่อลงมาเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ ตัวอิฐนะครับ วางลงไปก่อนบริเวณด้านด้านล่างนะ ตรงพื้นดินที่เราขุดเนี่ย วางลงไปแล้วก็จะใส่อิฐใส่หินอะไรต่างๆลงไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงดินเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ทำให้ น้ำอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันซึมลงไปในพื้นดินได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมจะต้อง อ ยกสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใส่อิฐอะไรเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้ ไม่ให้กากนะครับ หรือว่าตัว ตัวที่เราถ่ายมาเนี่ยนะครับ ไม่สัมผัสกับดินโดยตรงนะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ ตัวดินของเราเนี่ยมันไม่ซึมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมจะทำนะครับ ถัดมามันก็จะมีเรื่องของระบบท่อนะครับ คือท่อเนี่ยผมตรงเนี้ยใช้สี่นิ้วอยู่ละนะครับ แล้วก็จะใช้ข้องอตรงเนี้ยสี่สิบห้าองศานะ ตอนแรกคิดว่าจะใช้เก้าสิบนะ ถ้าเก้าสิบเนี่ยผมกลัวว่า ไอ้ตัว อ่ามันไม่ไหลนะครับ ตัวพวก ที่เราถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ไหลนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นสี่สิบห้าเลยนะครับ ให้มันเอียงๆหน่อย ส่วนนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะมีท่อนะ ท่อนี้ผมจะใช้สองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้ว อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ รับน้ำเวลาเราอาบน้ำนะ อันนี้ก็จะใช้สองนิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเดินท่อไปเนี่ยไปที่แปลงผักเลยนะครับ ให้น้ำที่เราอาบหรือว่าที่เราล้างน้ำล้างหน้าล้างมือเนี่ยไปที่แปลงผักของเราสวนผัก อยู่ข้างสวนผักของเราเนาะ ตรงนี้ก็จะมีฝักบัวอันนึงนะครับ จากนั้นมันก็จะต้องมีเดินท่อประปาด้วยนะ อันนี้ผมจะใช้เป็นท่อขนาดสี่หุ่น สี่หุ่นนะครับ ท่อสี่หุ่น แล้วก็เดินรอไว้เลย ประมาณนี้ครับที่ผมคิดไว้ที่ว่าจะทำเนาะ ส่วนถัดมาสิ่งที่ผมจะซื้อในวันนี้เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เผื่อใครที่จะทำเนาะลองดูว่าจะซื้อตามผมได้หรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือบ่อวงขนาดความกว้าง แปดสิบ เซนนะครับจำนวนสามบ่อ ซึ่งความจริงมันมีความกว้างตั้งแต่ ร้อยก็มีนะร้อยเซนหนึ่งเมตรร้อยยี่สิบก็มี อันนี้ลองเลือกดูแต่ผมใช้แปดสิบเซนนะครับ ใช้สามบ่อ แล้วก็ที่ปิดฝาบ่อนะครับ แล้วก็บวกกับไอตัวเปิดปิดเวลาเอาไว้ดูดนะครับ ดูดส้วมนะครับ ก็อีกหนึ่งหนึ่งฝานะ เป็นฝาปิดเลย โดยสำเร็จรูปเลยนะครับ แล้วก็ตัวท่อสี่นิ้วนะครับหนึ่งท่อนะ คิดว่าน่าจะพอ แล้วก็ข้องอสี่นิ้วนะครับสี่ห้าองศาเนี่ยหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็ไว้ไว้ต่อกับตัวท่อสี่นิ้วนะครับ ต่อมาก็เป็นท่อสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้วเนี่ยผมก็เอาหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นคิดว่า คิดว่าน่าจะพอนะครับ แล้วก็จะมีข้องอเก้าสิบองศานะครับ ที่จะใช้ ในการต่อเนี่ยนะครับ ก็สองอันนะครับ ใช้กับตัว ตรง ตรงอ่างล้างหน้ากับตัวที่อาบน้ำนะครับ ที่เอาไว้รับน้ำตอนอาบน้ำให้มันไหลออกนะครับ แล้วก็ท่อสี่หุน ตัวนี้ท่อสี่หุนเนี่ยเป็นท่อประปานะ ท่อประปานะครับ เพื่อที่จะมาเดินระบบน้ำไม่รอนะครับ แล้วก็ท่อ สามทางนะครับ สามทางสี่หุ่นเหมือนกันเราจะใช้ร่วมกันกับตัวท่อประปาเนี่ย ข้องอเก้าสิบสี่หุ่นนะครับ ใช้ร่วมกับประปา ก็มีข้องอเกลียวในนะครับ อันนี้จะเอาไว้เป็นท่อสำหรับเอาไว้รอใส่พวกก๊อกน้ำนะครับ ที่เราจะมาต่อนะครับ สี่ตัวนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีกาวทาท่อเนาะ กาวที่เราจะใช้ทาท่อนะครับ แล้วก็มีปูนช้าง อันนี้เอาไว้มาเทพื้นนะครับ แล้วก็เสาสี่นิ้ว นะครับ ตัวนี้หน้าสี่นะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นตั้งเสานะครับของตัว ห้องน้ำของเรานะครับ ก็วัสดุที่ผมซื้อประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยว สำหรับการทำเนี่ยลองดูต่อใน อี พี หน้านะครับ ใน อี พี นี้น่าจะเป็นการมาพูดแนะนำก่อนว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ย คืออะไรนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ